กร่างใส่ตำรวจหนุ่มเมาสุราขับรถกระบะชนรถตำรวจในโรงพัก สภ.บางใหญ่บอกอยากติดคุกรู้ไหมผมคือใคร เมื่อเวลา 17:20 น.ของวันที่ 17 มิถุนายน 2567 ที่สภ.บางใหญ่ในขณะที่มีประชาชนพร้อมผู้สื่อข่าวนั่งอยู่ที่หน้าสภ.ได้มีชายคนหนึ่งขับรถยนต์กระบะยี่ห้อมิตซูบิชิ 4 ประตูสีบรอนซ์เงินทะเบียน 2กช 5054 กรุงเทพมหานครเข้ามาที่สภ.พอขับเข้ามาถึงหน้าเสาธงชายคนดังกล่าวได้ถอยรถกระบะมาชนหน้ารถสายตรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเป็นรถกระบะยี่ห้ออิซูซุ 4 ประตูทะเบียน 3ขน 5231 กรุงเทพมหานครที่จอดอยู่ในซองจอดรถได้รับความเสียหายแก้มรถฝั่งขวามือดุ้งและชายคนดังกล่าวได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเชิญตัวลงมาจากรถด้วยความเมาซึ่งชายคนดังกล่าวได้ถามเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ารู้เปล่าว่าเขาเป็นใครซึ่งชายคนดังกล่าวเสียงดังโวยวายพร้อมบอกว่าอยากติดคุกทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญตัวชายคนดังกล่าวเข้าห้องขังเพื่อสงบสติอารมณ์ ประพฤติตนวุ่นวาย News24 สถานีประชาชน พลดาสุวรรณรายงาน